สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาเผาองค์กรนี้ที่รักสงบแต่ว่า จะมาทำให้ เนื้อทำเนื้อหมานะครับโอ้เจ็บโอ้ ออกไปออกไปดิ ตีเลยนี่เนี่ยนี่แน่โอ้นี่แน่โอ้โทเทมไม่ไหวแล้วกลับก่อนกลับก่อนดีกว่า อืมกลับฐานโอ้ยเจ็บอเล็กซ์โอ้สวัสดีอเล็ก โอเคมาใส่โทเทมใหม่กัน เข้าไปตีเลยบันไซ นี่แน่นี่แหละเอาไปเลยเละเลยเละโอ๊ยโอ๊ยเจ็บนะ เอาเป็นว่าเราจะเข้าไปแล้วแหละ เราจะไปปลดปล่อยลงหมาที่ติดอยู่ในกรง นี่เนี่ย เอาทุบไม่ได้หรือไปใช้ขวานก็ไม่ได้นี่โอเคต้องเปลี่ยนโหมดแล้วแหละ รอก่อนนะ อืมได้แล้ว เปลี่ยนเป็นโหมดครีเอทีฟ แล้ว และก็เสกหินเหล็กไฟ แล้วก็ แล้วก็ pickaxe netherite ด้วย เปลี่ยนเป็นโหมด survival อีกรอบหนึ่งแล้วก็แล้วก็ช่วยเอ้ยผิดแล้วก็ช่วยเหลือ เราแมวกับหมา ออกมาได้เลยไอ้หนู เอาแหละเปิดของกรงที่สอง ออกมาได้เลยเราเหมียวเหมียว โอเค ตัวสุดท้ายแล้วเอ้ยลืมไปยังไม่ตัวสุดท้ายนี่ ออกมาเลยน้องหมา เดี๋ยวฉันต้องไปเปิดให้กรงแมวอีกหนึ่งเนี่ย ถ้าเอาไม่ออกมาฉันจะปล่อยตัวนี้เลยนะ ออกมาเลยน้องแมม อะไรทุกคนออกเร็วฉันจะเผาที่นี่แล้ว โอ้ใช่หรือไปนี่มันฝนตกดีไปนะ เอาหมีเหรอนั่นหมีเหรอน่ะ โอ้ไม่นะมันจะฆ่าเหรอ ไม่โอ้ไม่ไม่ หมาไม่นะโอ้โอ้ไม่ โอ้เจ็บนะเจ็บโอ้ยออกไปเอ็มพี เวนออกไปอ่ะโอ้ยเจ็บโอ้โอ้วีก็โอ้โอ้โหมากระเต็มเลยโอ้โหโอ้ยทูเทมหลุด หมดแล้วโม มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วฟิวรอดไป เผาเลยดีกว่าเอ้ยลืมไปนี่ว่าไฟไหม้ มันไม่สามารถจุดไฟได้ งั้นก็เผาเลยนี่แน่โอ้ไม่เดี๋ยวนั้นนั่นเหมียวเหรอ โอ้ไม่นะฉันลืมไปนั่นเหมียวนี่ ฉันจะเข้าไปยังไงเนี่ย มีทางเข้าอยู่ เออหมีมา จะต้องรีบเข้าไปทุบกระจกเข้าไปไอ้มีนิ้วออกมาเร็วไฟไหม้ โอ้จะออกทางนั้นเหรอ ไม่ เอ้าจะออกจะเข้ากรงเลยออกมาออกมา เราต้องรีบออกไปจากที่นี่ หนูออกมาออกไปแล้วจะได้ทุบกระจกเนี่ย ลาก่อนนะ PETA สิ่งที่นายทำนะยังมันคือสิ่งที่แย่ เอ๊ะเดี๋ยวนะนั่นหมีใช่ไหมนะโอ้ยเจ็บ โอ้ไม่นะหมี นี่นะโอ้มี pillager อยู่ข้างบนนั้นด้วย อ้ออ้าว แล้วฉันก็ไม่ได้ใส่โทเทมด้วยอย่าบอกว่าฉันจะต้องตาย กระโดดก่อนกระโดดก่อนย่องย่องไปไปไป ฉันรอดละ มันอยู่ตรงนั้นอยู่เลย ฉันจะดูองค์กร PETA โดนเผา ทำไมมันค้างขนาดนั้นเลยนะ โอ้โห ยังไม่ไหม้นะ ยังอีก เร็วๆดิ เผาได้แล้ว อยากให้เผาแล้วจะเผายัง รอแป๊บ รอสักสิบนาที ใช้เวลาเป็นชั่วโมง รอเล่นนะ ยืนค้างตรงนี้นานๆไม่นานหน่อย ก็คงลาเลยอะ แหละนะ มั้ง โอ้ยขี้เกียจละ ลงเลยดีกว่า ไปเผาใหม่ก่อน ไฟมันไม่มันติดมันไม่ติด โอ้ยจะลืมไปโอ้ไม่ นั่นนั่น pillager เผาก่อนเผาก่อน เผาไฟข้างบนเอาเผาไม่ได้โอ้ย มาเลย pillager นี่เนี่ย โอ้ยหมีหมีหมีเหรอ หมีหมีออกไปออกไปโอ้โหเลือดเหลือกลางแล้ว หนีก่อนหนีหนีมันตามมามันตามมา อ้า ต้องเข้าเต็นท์ก่อนเข้าเต็นท์ไหม ไม่เข้าดีกว่า โอ้ไม่นะมันยื้อมันเดินมาแล้วโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้เอา ฆ่ามันได้ละ หมีแถวนี้เถื่อน ฮะ โอ้ไม่นะมันยังอยู่แถวนั้น ออกไปเจ้าหมี นะขอร้องแหละ เออ เออ เอออะโอเคฉันฉันเมื่อกี้ฉันเพิ่งตายแต่ว่าฉันไม่ได้อัดคลิป เพราะฉันกลัว ไปเก็บของก่อนไปฆ่ามัน อะไรเดินไป เมื่อกี้นั่นหมีใช่ไหมน่ะ โอ้ของ เยอะเลย ต้องเก็บมาก่อน เก็บให้หมด โอ้ไม่นะมันมาตามมาแล้วมันตามมาแล้ว ตรงนั้นมันดีเลย มันคงเข้ามาไม่ได้หรอก อันนี้มาก่อนโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ เออ ไว้ก่อนลงก่อน เฮ้ยมันมีอีกตัวหนึ่งมามันวิ่งมาสามตัวเลย โอ้ไม่นะ เออ มันคงตามมาไม่ได้หรอกบนเขาเนี่ย บนเขามันเป็นแค่ที่เดียวที่จะอยู่ได้โอ้ไม่ นะต้นไม้เหรอเอาไม่เราขึ้นต้นไม้ไม่ได้ด้วย วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีวิ่งหนีไป go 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 เปลี่ยนโหมดครีเอทีฟก่อน กลับมาแล้ว โอ้โหตายไปอีกรอบนึงเนี่ย ไอหมีนี่มันนิสัยไม่ดีโอ๊ตตีผัด ช่างมันไปเผาต่อดีกว่า นี่ดิ flint and steel เอ้ยลืมไปนี่หว่าเรา ตอนนี้มันยังเช้า อืมน่าสนแปลก ฮะ สภาพอากาศยังไม่ดี พอที่จะจุดไฟ ส่งคำสั่งเลยดีกว่า เปลี่ยน อะไรเช้าแล้วเผาต่อ เผาไปเผามา เผาจนกว่ามันจะหมด <laughs> นั่นแหละสิ่งที่เกิดขึ้นนะลาก่อนนะ PETA กับสิ่งที่นายทำเอาไว้กับลิงลพบุรี และหมูเด้ง พวกนั้นอยู่กันปกติดี ไม่ต้องเสียอะไร แล้วก็ลาก่อนด้วยนะทุกคน